สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทางช่องได้นำแม่ตะเคียนทองรุ่นแรก วัดนางกุย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์นี้ พร้อมทั้งวิธีการบูชาและคาถาบูชามาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปเฉพาะกิจเลยสำหรับวิธีการบูชาพร้อมทั้งคาถาบูชา แม่ตะเคียนทององค์นี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นวิธีการบูชาแม่ตะเคียนทองวัดนางกุยกันเลยนะคะ เมื่อเราได้แม่ตะเคียนมาใหม่ๆนะคะ ก็ให้จุดธูป5ดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางว่า ได้เชิญเจ้าแม่ตะเคียนทองมาบูชา จัดที่วางและที่บูชาให้เรียบร้อยค่ะ โดยบูชาเจ้าแม่ตะเคียนทองบนพานใบเล็กๆ วางไว้ให้ต่ำกว่าหิ้งพระนะคะ ถวายน้ำเปล่า1ถ้วย แต่ก็ควรเปลี่ยนทุกวันนะคะ เมื่อถึงวันพระให้ถวายพวงมาลัยวางใส่ไปในพาน พร้อมทั้งจัดผลไม้ถวายค่ะ หากวันไหนนะคะที่ต้องการบูชาแม่ตะเคียนทองติดตัว ก็ให้บอกกล่าวแม่ตะเคียน แล้วนำติดตัวไปได้เลยค่ะ เรื่องการบนนะคะ ไม่ควรบนในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือไปในทางลักษณะของการพนันโดยเฉพาะ เมื่อบนสิ่งใดได้แล้วนะคะ ก็ควรแก้บนภายในเร็ววันค่ะ ถ้าบนสิ่งใดแล้วไม่สมหวัง ควรเข้าใจในเรื่องของกฎแห่งกรรม และถ้าไม่ได้บนสิ่งใด เราจะจัดชุดเครื่องสำอางเล็กๆ ถวายท่านก่อนก็ได้นะคะ จะเป็นการดีมากเลยค่ะ มาถึงคาถาบูชาแม่ตะเคียนมหาราบกันนะคะ ตั้งนะโม3จบค่ะ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดี วันชัยมารศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ และนี่ก็คือวิธีการบูชาพร้อมทั้งคาถาบูชา แม่ตะเคียนทอง วัดนางกุย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ